นี่นะครับ ฝนตกอย่างแรง จอดคอยก่อน นี่ ยังเละเลย ดู ไม่มาไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาหาว่าไม่แน่ เดี๋ยวเขาหาว่าไม่เก๋าจริงครับไม่มา ดูนี่ครับ ตักมาเกินกันนะครับนี่ กองละตันสองตันกันนะครับ เพียบเลย โน่น มีคนยกกระบะรอ รออยู่แล้วครับ สงสัยจะติดเยอะลายโน้น เราก็จอดรอไปก่อนนะครับ แรงไม่แรงนะครับ ดูครับ ไหล ไหลออกกระบะเต็มเลย นี่ โอ้ สงสัยน้ำท่วมกระบะหมดแล้วมั้งนี่ โอ้ <laughs> นี่ตัวแม่กระทาจะเลี้ยงปลาได้เลยนะครับนี่โอ้ บานเลยแต่หินติดไม่เท่าไหร่